สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปนะครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับรอบเย็นบอกเลยนะฮะว่าข่าวเดือดพล่านจนแอนฟิลด์แทบลุกเป็นไฟอีกแล้วนะฮะ เตรียมใจให้ดีๆนะครับ เรามาไล่เรียงกัน3ประเด็นร้อนที่อาจจะเปลี่ยนชะตา ลิเวอร์พูลไปตลอดกาลก็มีโอกาสนะครับเรื่องแรกสิ้นมนต์ขลังนะฮะปะการังเหล็กพังทลาย เปิดหัวเรื่องแรกเราต้องยอมรับความเป็นจริงกันหรือยัง ว่าลิเวอร์พูล ไร้ความน่าเกรงขามตั้งแต่หมดวาระของเจเก้งครอป ยุคของอาร์เนอ Slot กำลังถูกตั้งคำถามหนักเมื่อกำแพงเหล็กที่เคยแข็งแกร่งวันนี้กลับดูเปราะบาง หรือจิตวิญญาณผู้ล่าของเรากำลังจะหายไปนะฮะ เรื่องที่2สะเทือนยุโรปมาดริดเขย่าพรีเมียร์ลีกอีกแล้ว ตามมาด้วยเรื่องที่2นะครับข่าวใหญ่ที่ทำเอายุโรปต้องขวัญผวาเลยนะฮะเมื่อราชาชุดขาวเรอัลมาดริดไม่สนหน้าอินนาพรมเปิดฉากทับทามมาเกฮีแล้วนะฮะ กองหลังเนื้อหอมงานนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือนะฮะแต่มันแรง สั่นสะเทือนที่จะกระแทกใส่หน้าบิ๊กทีมพรีเมียร์ลีกทุกทีมรวมถึงเราด้วยนะฮะ ล่าสุดนี้เลิกสนโกเนเต้นะครับเพราะฟอร์มห่วยแตกไปสนมาเกฮีดีกว่านะครับสำหรับเรอัลมาดริด ส่วนเรื่องที่3นะครับ Slot ไม่รอดเปิดตัวเต็งแผนฉุกเฉิน และเรื่องสุดท้ายนะฮะ ที่พีคที่สุดในวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเก้าอี้กุนซือร้อนชา มีข่าวหลุดลอดออกมาว่าบอร์ดบริหารอาจกำลังขีดเส้นตายให้กับอาร์เนอ Slot และชื่อที่โผล่มาขึ้นเป็นแผนฉุกเฉินนะครับแบบไม่คาดฝันคือโอลิเวอร์ การ์เนอร์ และนี่คือ จะเป็นจุดจบที่เร็วกว่าที่คิดนะครับอีก2เกมนะฮะ ไม่ได้6แต้ม เชิญออกไปเลยนะครับ อย่ากระพริบตานะครับเพราะทุกวินาทีต่อจากนี้คืออนาคตของลิเวอร์พูล เราไปลุยกันเลยนะครับกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นประจำวันที่ 29 พฤศจิกายนจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลกับผมแอดมินเม้งนะฮะ เราไป เริ่มต้นกันที่ เรื่องของตลาดการซื้อขายนักเตะนะฮะไม่ง่ายเสียแล้วลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับหลังจากล่าสุดราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับเปิดฉากทับทามมาเกฮีแล้วนะฮะ ด่วนสะเทือนยุโรปนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเปิดฉากทับทามมาเกฮีเขย่าพรีเมียร์ลีก โดยล่าสุดนะครับราชันลงตลาดเป้าหมายใหม่คือประกันหลัง ทีมสิงโตคำรามอังกฤษจากคริสตัลพาเลซอย่างมาเกฮีนะฮะ ข่าวใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลยุโรปเช้านี้เลยนะครับเรอัลมาดริดใหญ่ๆไร้เทียมทานแห่งลาลิกาสเปนได้เปิดฉากติดต่อทาบทามอย่างเป็นทางการเพื่อดึงตัวมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งพุ่งแรงในวัย 25 ปีของคริสตัลพาเลซและทีมชาติอังกฤษเข้าสู่ถิ่นซานติโกเบอร์นาเบล โดยล่าสุดครับทางด้านสกายสปอร์ตนิวนะครับได้รับรายงานสู่ exclusive ว่าราชชุดขาวเรอัลมาดริดไม่รอช้าพวกเขาได้ดำเนินการสอบถามไปยังต้นสังกัดของนักเตะ ช่วงเริ่มต้นเพื่อประเมินสถานการณ์และโอกาสความเป็นไปได้ในการย้ายทีมในตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งต่อไป นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดมาดริดกำลังมองหาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับอย่างจริงจังและชื่อมาร์เกฮีนะครับก็ถูกจัดอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆที่พวกเขาต้องการมากที่สุดนะครับ โดยข้อมูลนี้นะครับถูกยืนยันจากทีมงานข่าวของสกายสปอร์ตเมื่อช่วงเช้า 11:00 น.นะครับตามเวลาท้องถิ่นโดยตรงจากสายข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับณกรุงมาดริดนะครับ เกฮีคือเพชรเม็ดงามที่ลิเวอร์พูลและทั่วยุโรปจ้องจับตานะครับเพราะว่าย้ายฟรี เหตุใดที่เรอัลมาดริดจึงเลือกเกฮีกองหลังรายนี้ ก็ได้รับการยกย่องว่าคือหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกด้วยฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอและเป็นหัวใจสำคัญของคริสตัลพาเลซ ได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมสิงโตคำรามอังกฤษชุดใหญ่นะครับที่จะไปทำศึกฟุตบอลโลกภายใต้การคุมทีมของ โทมัสทูเคิลอีกด้วยนะฮะ คุณสมบัติของเกฮีนะฮะก็เป็นผู้นำนะครับและมีความนิ่งเกินวัยทำให้เขากลายเป็นที่ต้องการของสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปนะครับ ก็ต้องบอกว่าไม่แน่แล้วนะครับนั่นแหละครับห้าแต่สาอยู่นั่นแหละ ที่เรอัลมาดริดมาสนใจจริงจังก็เพราะว่าทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับเลิกสนใจโกนาเต้แล้วนะครับเห็นฟอร์มกากนี่แล้วพี่น้องไผที่อยากได้ มันห่วยนะครับตอนนี้โกนาเต้ก็เลยเลิกสนเลยนะครับย้ายฟรีทั้งสองคนเหมือนกันนะครับโกนาเต้ก็ใกล้จะหมดสัญญาเกฮีก็ใกล้จะหมดสัญญานะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะมันอยู่ที่มาร์คเกฮีแล้วนะครับส่วนตัวแอดมินเองนะฮะเสียดายสุดๆที่ตลาดซัมเมอร์เราปิดดีลไม่ได้นะครับพลาดนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลยังคงที่จะ ปิดดีลเกฮีได้นะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับอย่าไปรอให้จนหมดสัญญา จบฤดูกาลนะครับตลาดเดือนมกราคมนี้รีบๆเลยนะฮะยื่นไปโหลด25 ล้าน ปอนด์บวก add-on ไปอีกนะครับ ยื่นไปเลยและที่สำคัญให้ ในเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับตรงนี้แหละมันจะไปสู้กันตรงนี้นะครับเรอัลมาดริดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ พวกเขาก็จ้องมาร์เกฮีตาเป็นมันเลยนะครับ มันต้องสู้กันด้วยด้านราคาค่าเหนื่อยอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมติดตามกันต่อไปนะครับกูละเมื่อยสุดๆพี่น้องเอ้ย และที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าถ้าหากเรานะครับ มีโอกาสล่มได้ก็เพราะว่าถ้าหากเราไม่ได้ไปศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ ท่านนั้นมาร์คเกฮีอาจจะไม่ย้ายมาลิเวอร์พูลถ้าเรา ไม่ติด top four นะฮะ มีโอกาสแล้วพี่น้องเอ่ย อ่ะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อจากทางด้านของ liverpool.com นะครับเป็นบทสัมภาษณ์สับเละอีกแล้วนะครับอาร์เนอร์สล็อต ด่วนผู้ลิสิทธิ์สับเละสล็อตสร้างหายนะทำลายลิเวอร์พูลชี้ผ่าตัดทีมเสียสมดุลพังไม่เป็นท่า หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับสะดุดหนัก ตั้งแต่เปิดฤดูกาลอดีตกุนซือฝีปากกล้านะครับอย่างโทนี่พูลิสิตนะครับออกโรงชี้ขาดการยกเครื่องทีมขนาดใหญ่ของอาร์เนอร์สล็อตในช่วงซัมเมอร์คือ ต้นตอของปัญหาที่แท้จริง ประเด็นร้อนพูลิสิตฟันธงการเปลี่ยนแปลงขุมกำลังครั้งมโหฬารทำให้สมดุลอันยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลในปีก่อนพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง คำถามเดือดจากพูลิสิตเมื่อคุณใช้เงินมากมายดึงนักเตะระดับท็อปเข้ามาคุณจะจัดพวกเขาลงเล่นตรงไหนคุณจะ drop ใครออกไปบ้างบางครั้งผู้จัดการทีมก็สร้างปัญหาให้กับตัวเองด้วยการทำแบบนั้น หายนะที่ชื่อว่าการเสริมทัพแม้จะได้รับเสียงชื่นชมในตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับแต่ลิเวอร์พูลกลับเผชิญกับความยากลำบากอย่างไม่น่าเชื่อหลังเปิดฤดูกาลผู้สิทธิ์เชื่อว่าการปล่อยตัวแกนหลักอย่างลุยดิอาร์ตและเทนอเล็กซานเดอร์โนออกไปพร้อมดึงแข้งใหม่เข้ามาแทนที่จำนวนมากคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างรุนแรง แข้งใหม่การเป็นภาระ นักเตะที่ถูกดึงมาอย่างมิลาสเคอร์เกตและฟอเรนเวียตฟอร์มตกอย่างน่าใจหายส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักและเจมี่ฟงก็ประสบปัญหาเรื่องความฟิตจนพลาดลงสนามไปหลายเกมทำให้ความคาดหวังพังทลาย หัวใจสำคัญที่หายไปสมดุลคือกุญแจชัยชนะ ผู้สิทธิ์เน้นย้ำถึงสมดุลของทีมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใดพร้อมเตือนสติสล็อตว่าการพยายามเข็นผู้เล่นใหม่ราคาแพงลงสนามจะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก บางครั้งผู้เล่นรายบุคคลที่ดีที่สุดอาจจะไม่เข้ากับทีมที่สามารถคว้าชัยชนะได้ทุกสัปดาห์การส่งพวกเขาลงไปอาจจะทำให้สมดุลเสียและคุณจะไม่ได้รับฟอร์มการเล่นที่เคยทำได้เมื่อไม่มีพวกเขา ยังเชื่อหงแดงมีลุ้นแชมป์แต่ต้องแก้เกมด่วน แม้จะวิจารณ์หนักนะครับแต่พูลิสิตก็ยังคงมั่นใจว่าสล็อตจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้และลิเวอร์พูลจะยังคงเป็นคู่แข่งสำคัญในการลุ้นแชมป์จนจบฤดูกาลนี้โดยยกให้เป็นคู่ชิงกับอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าที่รักษาความลงตัวของทีมไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม คู่ชิงแชมป์พูลิสิตชี้ชัดอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลคือ2ทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์มากที่สุดในฤดูกาลนี้ สิไปรุ่นเซลนงไหลล่ะฟูริสิตตอนนี้กูยังไม่เห็นฟอร์มอันแซมอยู่พี่น้องเอ่ยมันเละเทะไปอยู่ครับพี่น้องยังแก้บ่ได้เลยนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาร์เนอร์ Slot ก็เมาหมัดอยู่นะครับไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วนะฮะ แก้ยังไงเดียวนะครับเพราะพี่น้องก็แก้ทรงแหละครับแก้ทรงอาบน้ำแหละครับถ้าบ่แก้ก็ต้องหาผู้ใหม่มาเฮ็ดนะครับพี่น้องเอ่ย อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับก็เป็นสื่อจากทางด้านของลิเวอร์พูลโซนนะครับ อ่ะด่วนหลังร้ายที่แอนฟิลด์นะครับ Slot ใกล้หลุดเก้าอี้เชื่อการ์เนอร์ผุดขึ้นมาเป็นแผน2ที่พร้อมใช้งานทันที สถานการณ์ของอาร์เนอร์ Slot นะครับที่ลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ในแค่โหมดน่าเป็นห่วงอีกต่อไปแต่กำลังเดินหน้าเข้าสู่วิกฤตการณ์อย่างเป็นรูปธรรม ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ไปถึง9จาก12เกมหลังสุดและความพ่ายแพ้ต่อพีวีไฮโอเว่นด้วยสกอร์ 4-1 คือหมัดน็อกที่ทำให้บอร์ดบริหารต้องเริ่มมองหาทางออกสำรองแบบจริงจัง การ์เนอร์ต้องเปิดมือถือรอ สื่อออสเตรียจุดไฟ เมื่อกองไฟถูกโหมกระหน่ำขึ้นเมื่อ Sky Sport ออสเตรเลียสื่อที่ใกล้ชิดวงการโค้ชออสเตรียออกมาส่งสัญญาณที่น่าตกใจ มาร์คเจนโก้นักข่าวระดับซีเนียร์กล่าวกลางรายการแบบไม่มีกักว่าบางทีโอลิเวอร์ การ์เนอร์ควรเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะผมนึกออกเลยว่าเขาอาจจะได้รับโทรศัพท์ในเร็วๆนี้ ความน่าเชื่อถือสูงนี่ไม่ใช่การคาดเดาธรรมดาเพราะแหล่งข่าวนี้เคยรายงานความเคลื่อนไหวโค้ชออสเตรียได้อย่างแม่นยำมาแล้วหลายครั้ง ทำไมการ์เนอร์จึงเป็นตัวเลือกที่ร้อนแรงชื่อของอดีตกุนซือพาเลซรายนี้ถูกยกให้เป็นตัวเต็งเงียบที่พร้อมเข้ามากอบกู้วิกฤตด้วยผลงานที่ลงตัวที่สุดในเวลานี้ ไร้ค่าฉีกสัญญาแพงสัญญาของการ์เนอร์กับพาเลซเหลือไม่ถึง7เดือนและเจ้าตัวยังไม่ยอมเซ็นต่อ ทำให้ลิเวอร์พูลอาจดึงตัวมาได้โดยไม่ต้องเสียเงินมหาศาล สไตล์ที่ลงตัวระบบเพรสซิ่งหนักและบอลวิ่งสู้ฟัดของเขามีความคล้ายคลึงกับ Slot แต่เน้นที่ความแน่นอนของระบบและวินัยที่ลิเวอร์พูลกำลังขาดหายไป ประสบการณ์ในยุโรปเขาเคยพาแฟรงก์เฟิร์ตคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกมาแล้วบุคลิกตรงจุด เป็นกุนซือสายวินัยที่สามารถบริหารทีมที่ไม่มีซูเปอร์สตาร์ให้เล่นแบบเป็นระบบโคตรๆได้อย่างยอดเยี่ยม โจทย์ 6 แต้มชี้ชะตาบอร์ดสั่งแผน 2 เดินหน้า การรายงานข่าวล่าสุดที่ระบุว่าลิเวอร์พูลได้ประชุมฉุกเฉินและมอบโจทย์ 6 แต้มจาก 2 เกมให้กับอาร์เนอร์ Slot ยิ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าบอร์ดกำลังเตรียมเบอร์สำรองไว้แล้วจริงๆการที่สื่อระดับชาติในยุโรปหลายแห่งเริ่มเอ่ยชื่อถึงโอลิเวอร์ การ์เนอร์อย่างเปิดเผยเป็นครั้งแรกในรอบ 48 ชั่วโมงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บทสรุป 2 เกมต่อไปจะเป็นตัวชี้ชะตาของ Slot แต่ในห้องทำงานของบอร์ดบริหารคำถามเดียวที่ดังขึ้นคือโทรศัพท์จากลิเวอร์พูลจะดังเข้าหาโอลิเวอร์ การ์เนอร์เมื่อไหร่นะฮะ ก็ต้องบอกว่า โอลิเวอร์ การ์เนอร์นะฮะเป็นกุนซือที่ค่อนข้างที่จะแบบ สไตล์การทำทีมนะครับยอดเยี่ยมเลยนะฮะคล้ายๆเจอร์เก้นคล็อปอยู่บ้างด้วยนะครับแล้วก็ เล่นเป็นระบบนะครับชื่นชอบเหมือนกันนะครับประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกก็ยอดเยี่ยมนะจ๊ะส่วนอีกคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับนั่นก็คืออันโดนี อิราโอล่านะครับของปนหมัดนะฮะเป็นกุนซือหนุ่มนะครับ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อจาก themirror.com นะครับ แอนฟิลด์ระอุนะครับกุนอาเกโรผงาดป้องเวียดท่ามกลางกระแสยืมตัวสุดช็อกยืนยันนะครับ ดาวดังต้องได้เกิด เซอร์คิโอ อาเกโรกุลนะฮะตำนานยอดดาวยิงแห่งพรีเมียร์ลีกออกโรงหนุนหลังฟลอเรนเวียตมิดฟิลด์ค่าตัว116ล้านปอนด์ ของลิเวอร์พูลอย่างเต็มพิกัดท่ามกลางแรงกดดันมหาศาลและคำแนะนำสุดช็อกจากอดีตหงส์แดงอย่างดิทมาฮามันที่เสนอให้ปล่อยยืมตัวในเดือนมกราคม อาเกโรลั่นเวียตแค่รอเวลาสู่การเป็นผู้เล่นคนสำคัญ แม้ฟลอเรนเวียตนะครับแข้งดีกรีทีมชาติเยอรมันในวัย 22 ปีจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากหลังย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาสู่ทีมแอนฟิลด์ตั้งแต่เดือนมิถุนายนและยังคลำเป้าหาประตูแรกไม่เจอจากการลงสนามไป 16 เกมแต่ล่าสุดเซอร์กิโอ อาโกโรกุลนะครับอดีตศูนย์หน้าตัวเก่งของแมนซิตี้ก็ได้มาจุดประกายความหวัง อาโกโรแสดงความเชื่อมั่นอย่างหนักแน่นกับสเต็กว่า ผมไม่สงสัยเลยว่าเขาจะสามารถลงตัวกับทีมได้นักเตะที่ใหญ่ซึ่งเวียตก็เป็นหนึ่งในนั้น ไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะได้ปรับตัวได้ จะกลายเป็นส่วนสำคัญที่ทีมขาดไม่ได้แน่นอน ตอนนั้นชาวอาร์เจนตินารายนี้เน้นย้ำนะครับถึงธรรมชาติของการปรับตัวที่ต้องใช้เวลาแต่ยืนยันศักยภาพของเวียตจะพาเขากลับมายืนเป็นกำลังหลักของหงส์แดงได้อย่างแน่นอน คำแนะนำช็อกวงการหามันชี้ปล่อยยืมตัวคือทางออกที่ดีที่สุด คำกล่าวของอาเกโรกุลเกิดขึ้นเพียงไม่นานนะครับหลังดิทมาฮามันดีดี้นะครับ อดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลก็ได้จุดประเด็นที่สร้างความแตกตื่น โดยเสนอทางออกสุดโต่งสำหรับสถานการณ์ของดาวเตะเลือดเบียร์รายนี้ฟลอเรนเวียตยังสามารถย้ายออกจากลิเวอร์พูลด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมนี้ได้หรือไม่ ได้เซ หามันแสดงความกังวลอย่างเปิดอกต่อฟอร์มที่ขาดความสม่ำเสมอและความรู้สึกราวกับว่าพรีเมียร์ลีกมันเร็วและดุดันกว่ามาก ราวกับว่าเขาจะพูดว่าผมไม่แน่ใจว่านี่ใช่สำหรับผมหรือไม่ พร้อมเตือนว่าหากสถานการณ์นี้ยืดเยื้อ จะเป็นการยากที่จะพลิกฟื้นกลับมาได้ บทสรุปนะครับกุนอาเกโรขอให้ Slot อดทนอย่าสงสัยในตัวดาวซัลโวผู้นี้การหนุนหลังของอาเกโรกุลก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณถึงทีมของอาร์เนอร์ Slot ว่าควรรอและให้เวลา มิดฟิลด์พรสวรรค์สูงรายนี้พิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่ตามหลักการที่ว่านักเตะที่ใหญ่จะปรับตัวได้ในที่สุด นอกจากนี้แล้วนะครับกุนอาเกโรยังปิดท้ายด้วยการให้กำลังใจโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่กำลังฟอร์มตกเช่นกันโดยกล่าวอย่างชัดเจนว่าอย่าได้สนใจในตัวกองหน้าผู้ยิ่งใหญ่เลยแม้แต่น้อยเน้นย้ำว่าดาวเตะอียิปต์จะกลับมาทวงบัลลังก์ดาวซัลโวได้แน่นอนนะโอ้โห ก็ ต้องบอกว่า ก็รออยู่นะครับสาวกเดอะคอปทุกคนรอเวียตอยู่นะครับแต่ผมดูแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะเวียตเองก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรขนาดนั้นนะครับบางจังหวะเนี่ย เขาเนี่ยน่าจะยิงได้หลายลูกแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ซาร่าไม่ส่งให้นะครับเห็นจะคือ2ลูกนะครับหลุดเดี่ยวไปพร้อมกันนะตีคู่มาเลยซาร่าเลือกยิงเองไปติด ผู้รักษาประตูนะฮะรอวันเถิดฉายนะฮะผมคิดว่า มันเวลานะครับน่าจะยังน้อยไปอยู่นะครับอ่ะผมคิดว่าอีกสัก เวียตเนี่ยหายเจ็บกลับมาแล้วก็ลงเล่นอีกสัก 3-4 นัดนะครับผมว่าน่าจะมีประตูได้แล้วล่ะนะครับ ครึ่งฤดูกาลแรกให้เวลานะครับใกล้จะถึงครึ่งฤดูกาลแรกแล้วนะครับอ่ะก็ให้เวลา น้องมันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ เราไปท้ายกันที่นะครับสื่อของ ทางด้านแอนฟิลด์อินเด็กกันหน่อยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับ จาก ตำนานของลิเวอร์พูลเองนะครับอ่ะไปฟังกันหน่อยนะครับ ด่วนประกันหลังเหล็ก พังทลายลิเวอร์พูลไร้ความน่าเกรงขามตั้งแต่ Slot เข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อป ยันโมบี้นะครับช็อกชี้ชัดบารมีที่เคยคุ้มครองหงแดงสิ้นสุดลงแล้วคู่แข่งไม่กลัวเลย ตำนานลิเวอร์พูลนะครับยันโมบี้ออกมาจุดประเด็นร้อนที่ทำเอาแฟนบอลหงแดงต้องสะเทือนนะครับ ในรายการ Moby on the Spot ล่าสุดโมบี้ได้ฟันธงนะครับว่าความน่าเกรงขามที่เคยเป็นเอกลักษณ์ของลิเวอร์พูลยุคเจอร์เก้นคล็อปได้หายไปอย่างสิ้นเชิงทำให้ทีมตกอยู่ในภาวะเปราะบางทั้งในและนอกสนาม เกราะกำบังของคล็อปอาณาเขตที่ใครก็ไม่กล้าล้ำเส้น โบวี่เปิดเผยว่าเจอร์เก้นคล็อปเคยสร้างอาณาเขตทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งคล้ายกับท่านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันของแมนยู ซึ่งทำให้นักวิจารณ์และสื่อมวลชนต้องอยู่บนเส้นที่ถูกต้องและไม่กล้าที่จะวิพากษ์วิจารณ์ทีมอย่างรุนแรงเพราะผู้จัดการทีมรายนี้มีอำนาจและบุคลิกที่ปกป้องทีมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ โมบี้ระบุนะครับว่าวินาทีที่ครอปจากไปมันก็กลายเป็นพื้นที่เปิดเสรีไปเลย การลาของครอปจึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโค้ชแต่คือการพังทลายของปราการหลังเหล็กที่เคยรักษาระเบียบและความน่าเกรงขามให้กับสโมสร Slot สุภาพเกินไปสู่บรรยากาศเปิดเสรีที่ย้อนมาทำร้าย ตรงกันข้ามกับเจอร์เก้นคล็อปอย่างสิ้นเชิงอาร์เนอ Slot กลับถูกมองว่าเป็นสุภาพบุรุษที่ดีมีความซื่อสัตย์และพูดจาตรงไปตรงมา แต่ความเปิดเผยนี้กำลังกลายเป็นจุดอ่อน คำพูดที่น่ากังวล Slot ตอบผู้สื่อข่าวตรงๆเมื่อทีมมีปัญหาว่าผมไม่รู้ส่วนใหญ่แล้วผมก็งงๆเหมือนกัน วิจารณ์กัปตันตัวเองแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการไม่เข้าข้างกัปตันทีมเวอร์จิล ฟานไดค์ในจังหวะขอจุดโทษโดยบอกว่าคุณไม่ได้ฟาวล์จากการผลักเบาๆแบบนั้นหรอกโบบี้ชี้ว่าการขาดอำนาจปกป้องแบบเจอร์เก้นคล็อปทำให้ทีมเผชิญกับการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นและที่สำคัญที่สุดมันก่อให้เกิดความคุ้นเคยบางอย่างซึ่งในสถานการณ์แบบนี้มันย้อนกลับมาทำร้าย ผลลัพธ์ในสนามคู่แข่งไม่กลัวอีกต่อไป บทสรุปที่น่าตกใจที่สุดคือ ทีมคู่แข่งไม่ได้หวาดกลัวลิเวอร์พูลเหมือนเดิมแล้วผลงานที่ย่ำแย่ที่สั่นคลอนความเชื่อมั่น ถูกยกมาตอกย้ำเช่นการแพ้ PV ไฮเฟน 4-1 แพ้ฟอเรสต์ 3-0 และแพ้แมนซิตี้ 3-0 ลิเวอร์พูลได้กลายเป็นกลุ่มที่ไม่ปฏิปต่อกันอย่างมากการวิเคราะห์สรุปว่าปัญหาตอนนี้ที่มีอยู่ทุกที่มองไปเพราะ Slot กำลังทำงานโดยไร้เกราะป้องกันที่เจอร์เก้นคล็อปเคยสร้างไว้ โมบี้ทิ้งท้ายแบบเผ็ดร้อนช่วงเวลานี้ทำให้ทุกอย่างน่าสะพรึงกลัวอย่างที่สุดลิเวอร์พูลกำลังสูญเสียจิตวิญญาณที่เคยทำให้คู่แข่งเกรงกลัว และนั่นคือภารกิจที่ยากที่สุดที่ Slot ต้องกอบกู้ให้ได้โดยเร็วที่สุดนะฮะโอ้ ก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะครับผู้ใดก็ว่ายานลิเวอร์พูลล่ะครับพี่น้องเขามีแต่ยองเอายองเอาอยู่ 3-0 2 นัดแล้วก็มา 4-1 อีกนัดหนึ่งและที่สำคัญนะครับแพ้ในบ้านเจ้าของอีกพี่น้องเอ้ย แฟนบอลก็หนีตัวขนาดกูมึงกูยังเบื่อเลยนะครับนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับคือรอบเย็นของวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ดูบอลแบบกล้ำกลืนจริงๆนะฮะไม่อยากจะเป็นเช่นนั้นเลยนะครับไม่อยากจะเปิดดู ลิเวอร์พูลไฮไลท์เลยนะฮะแม่ง หนักจริงๆนะฮะยุคก่อนยุคเจอร์เก้นคล็อปนะครับถึงว่าจะแพ้แต่แม่งก็มันนะครับมายุคนี้เนี่ยนะครับโดนนำปั๊บเนี่ยกูไปเห็นทางที่จะกลับมาได้เลยพี่น้องเลยนะฮะก็เอาเป็นว่าให้กำลังใจตัวเองต่อไปนะฮะ อ่ะถ่ายอีก2นัดเถอะบดีขึ้นนะครับ เสื่อนซะครับแถมข่าวสารให้อีก2สอบพี่น้องเลย Slot มึงต้องไปเลยเด้อ ค่าชดเชย10 ล้านปอนด์กูออกซอยก็ได้ครับพี่น้องเอ้ย อ่ะนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับชอบกดไลค์ชอบกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ